สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูชุดควบคุม ดี ซี มอเตอร์นะครับซึ่งเป็น ดี ซี มอเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ สำหรับ ดี ซี มอเตอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบชั้นนะครับเป็นแบบ Separate Exciting นะครับ ก็มีขนาดพันแรงม้านะครับ Shaft Horsepower หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ speed นะครับก็ แปดร้อยเก้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เสร็จแล้ว แรงดัน Armature นะครับแรงดัน ดี ซี ที่ใช้ แรงดันพิกัดของ Armature นะครับก็ หกร้อยสามสิบสาม โวลต์ กระแส Armature ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ส่วนกระแสฟิลนะครับก็ หกสิบ แอมป์ อุณหภูมิใช้งานสูงสุดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา ซี นะครับ ส่วน Insulation Class นะครับก็คือฉนวนก็เป็น Class H นะครับ สำหรับ ดี ซี มอเตอร์ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับก็ เขาเอามาประยุกต์ใช้งานกับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็น top drive นะครับภาษาวงการน้ำมันเขาเรียกว่า top drive นะครับถ้า นึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงสว่านนะครับก็เป็นสว่านขนาดยักษ์ที่เอาไว้เจาะน้ำมันนะครับ สำหรับสว่าน generation แรกๆนะครับสมัยก่อนย้อนหลังไปเมื่อ ยี่สิบ ปี ก่อนนั้นนะครับก็จะใช้ ดี ซี มอเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีทางด้าน เอ ซี ยังไม่ทันสมัยพอนะครับทางด้านอินเวอร์เตอร์ยังไม่ ยังไม่ดีพอที่จะเอามาใช้งาน เอามาประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนก็จะใช้ ดี ซี มอเตอร์ นะครับแล้วก็ใช้ เอส ซี อาร์ เป็นตัวควบคุม สำหรับตำแหน่งของมอเตอร์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาถอดมอเตอร์ออกไปนะครับ สำหรับตัวนี้ เป็นเพียงตัวอย่างนะครับไม่ใช่เป็น ตัวที่ใช้กับ ดี ซี มอเตอร์นะครับเพราะว่าตัวที่ใช้กับ ดี ซี มอเตอร์ เท่าที่ผ่านมาผมเห็นจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับแต่ตัวนี้ใช้มอเตอร์คู่นะครับ เห็นว่ามีสองด้านนะครับใช้มอเตอร์สองตัวช่วยกันขับนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นะครับที่ผมให้ดูเขาถอดมอเตอร์ออกไปแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ยังมีมอเตอร์อยู่นะครับซึ่งผมก็จะให้ดูจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะครับ ส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็น encoder นะครับ ตรงนี้เป็น encoder ก็จะใช้มอเตอร์ สอง ตัวขับนะครับ สำหรับ Top Drive ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ Top Drive รุ่นแรกๆนะครับเขาก็จะใช้ ดี ซี มอเตอร์ตามที่ผมบอกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ ดี ซี มอเตอร์แบบ shunt แบบ Separate Exciting แต่ก็จะมีบางรุ่นที่ใช้ ดี ซี Series นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเทคโนโลยีทางด้าน Drive ทางด้าน Inverter ทางด้าน เอ ซี Drive ได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ เอ ซี Motor ใช้ Induction Motor นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จาก เอ ซี Motor ก็เปลี่ยนมาใช้ Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น Synchronous อ่า Synchronous Motor ที่เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นห้องควบคุมนะครับ ใช้สำหรับในการทดสอบ Top Drive นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีเทคโนโลยี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี Drive เอ ซี Drive ก็จะใช้ อินเวอร์เตอร์ของ เอ บี บี นะครับ ใช้รุ่น เอ ซี เอส แปดร้อยแปดสิบ นะครับ เอ ซี เอส แปดร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วน ดี ซี นะครับ รุ่นที่เป็น ดี ซี ก็จะใช้ตู้นี้นะครับ ก็จะใช้ เอส ซี อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นตู้ เอส ซี อาร์ สำหรับรายละเอียดของตู้นี้นะครับ ก็เป็นตู้ เอส ซี อาร์ นะครับ ข้างในก็จะมี เอส ซี อาร์ โมดูลนะครับ ส่วนหน้าปัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระแสนะครับ ดี ซี Full Scale ก็ สองพัน แอมป์นะครับ ส่วนโวลต์ Full Scale ก็ พัน โวลต์นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นกระแสฟิวส์นะครับ จะเป็นมิเตอร์ของกระแสฟิวส์ เพราะฉะนั้นกระแสฟิวส์เนี่ยจะไม่สูงมากนะครับ Full Scale ก็จะ ร้อย แอมป์นะครับ บางรุ่นนะครับก็จะใช้มอเตอร์ สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี Top Drive A Top Drive B นะครับ มอเตอร์ เอ บี นะครับ ส่วน เอส ซี อาร์ นะครับจะอยู่ด้านใน แล้วก็ Contact ดี ซี นะครับ ดี ซี Contactor นะครับ จะอยู่ด้านใน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตู้นี้นะครับก็เป็นตู้ที่ติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมขดลวดฟิวส์นะครับ
สำหรับตู้
ชื่อก็คือ Digital Field Supply นะครับ ก็คือ เป็นตัวจ่าย กระแสและแรงดันเพื่อใช้ในการควบคุม ขดลวดสนามนะครับ หรือขดลวดฟิวส์ของ ดี ซี Motor นะครับ ตัวนี้นะครับคือหน้าตาของ Field Supply นะครับ ด้านบนก็จะเป็นชุด control นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ Power Module นะครับ Power Module ตรงนี้ก็จะเป็น Power เอส ซี อาร์ นะครับ สำหรับตู้นี้นะครับก็เป็นตู้ที่ใช้ควบคุม กระแสอาร์เมเจอร์ของ ดี ซี Motor นะครับ ซึ่งข้างในนะครับก็ จะเป็น เอส ซี อาร์ นะครับ อันนี้คือชุด เอส ซี อาร์ นะครับ ส่วนของวงจร Power ข้างในจะเป็น เอส ซี อาร์ นะครับ ก็จะมี ดี ซี Field นะครับ แล้วก็มี เอส ซี อาร์ ข้างใน นะครับ ซึ่ง เอส ซี อาร์ จะตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเท่าๆกับ ลูกซาลาเปานะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ จะฝังอยู่ด้านใน จะฝังอยู่กับ Heat Sink เพื่อที่จะระบายความร้อน เพราะฉะนั้นถ้ามองจากภายนอกเราก็จะเห็นแต่ Heat Sink นะครับ จะไม่เห็นตัว เอส ซี อาร์ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นวงจรควบคุม เอส ซี อาร์ นะครับ ควบคุมการ trig เอส ซี อาร์ นะครับ ก็จะมีทั้งสองด้าน ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า ดี ซี Control Module นะครับ ดี ซี หรือเขาเรียกสั้นๆว่า ดี ซี Module นะครับ ก็ ให้คิดง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดคนไม่คุ้นกับตัวนี้นะครับ ก็เป็นเสมือนกับเป็น ดี ซี Drive นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะ เขาจะมาพัฒนาขึ้นเองนะครับ ก็จะไม่เห็นกับจะไม่เหมือนกับ ดี ซี Drive ที่ แบรนด์ดังๆเขาผลิตออกมานะครับ อย่างเช่น ดี ซี Drive จากค่าย Siemens จากค่าย เอ บี บี อะไรประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะต่างไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของบริษัทนี้นะครับ ก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับ ก็จะเป็น ดี ซี Contactor นะครับ ดี ซี Contactor ตรงนี้ก็เอาไว้ กลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ เวลาเขากลับทางหมุนเขาจะกลับที่ขดลวด armature นะครับ เขาจะไม่กลับที่ขดลวดฟิวส์เพราะว่า ปัญหาของ ดี ซี มอเตอร์ก็คือเวลาถ้าคุณคุณกลับขดลวด กับทางหมุนที่ขดลวดฟิวส์เนี่ยนะครับ คุณจะต้องตัดวงจรฟิวส์ออกนะครับ ทีนี้ปัญหาของ ดี ซี มอเตอร์ถ้า ฟิวส์เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ กระแสฟิวส์เป็นศูนย์เนี่ย ดี ซี มอเตอร์จะมีการหมุนเร็วมากนะครับ เมื่อฟิวส์หายหรือฟิวส์ กระแสฟิวส์เป็นศูนย์นะครับ มอเตอร์จะหมุนเร็วมากนะครับ speed จะหมุนเร็วมาก เพราะฉะนั้นจะมีผลต่อระบบนะครับ มีผลต่องาน เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีกลับกระแส กับ ความเร็วที่ armature นะครับ ขดลวด armature ก็จะใช้ ดี ซี contactor ตัวนี้เป็นตัว switching นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ ดี ซี นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ดี ซี motor อา ดี ซี contactor นะครับ หลักการทำงานก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจ่ายกระแสไปยัง ขดลวดนะครับ เมื่อจะจ่ายกระแสไปที่ขดลวดนะครับ ก็จะเกิด อำนาจแม่เหล็กนะครับ ดึงหน้า contact ให้ ต่อวงจรตัดต่อวงจรนะครับ ส่วนที่คอยของ contactor นะครับ ก็จะมีไดโอดต่อคร่อมอยู่นะครับ ซึ่งหากท่านใดสงสัยนะครับว่า ไดโอดตรงนี้ ต่อไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็จะวางลิงก์ไว้ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นชุดของ ดี ซี Contactor นะครับ ซึ่งเอาไว้ทำการ switching นะครับ เพื่อกลับทางหมุน ดี ซี Motor นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็น เป็นตัวต่อวงจรให้กับ Dynamic Resistor นะครับ Dynamic Resistor ก็คือเป็นตัวต้านทานที่ช่วยในการเบรกนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ ตัดไฟออกจาก คอยของ ดี ซี มอเตอร์นะครับ เพลาของมอเตอร์จะมีความเฉื่อย เมื่อมีความเฉื่อยนะครับ ดี ซี มอเตอร์จะทำตัวเป็น gen ชั่วขณะ นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเผาพลังงานทิ้งนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ซึ่งเอามา แบ่งปันกันดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ